ไฮโอไฮโอสวัสดีค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนกำลังรอคอมนี้อยู่ใช่ไหมล่ะ Dark Star แวว เอาอันนี้ก็ได้ ขึ้นเป็นกุนโซ และวันนี้เรามากับน้องสลามและยาน ยู เอฟ โอ ของเขา เขา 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 เอ็กโคด้วย <laughs> หุยเลยหุยเลยหุยหุยเลยหุยเลยหุย ได้เป็น ลูเดนเอ็กโคกับฟอร์เซนฮาร์ด
I can do this.
เป็นแวนการ์ดสอง โอ้ เขาได้นิโคไวจัง โชคดีมาก เป็นโปรเทคเตอร์ด้วยคู่จาวาน อือ อือ ตาย เออ <laughs> เรีบเรีบเรีบมากๆ สังเกตมานานแล้ว ไอแมปเขียวๆนี่เป็นของจริงหรือว่าแค่ภาพวะ อ้า เป็นแค่ภาพ โอเค บิดแข้ง ดึง อัปเปิลคัท คาโซน่าเร็ว โซน่ามันฮิวให้เพื่อนเนี่ย ยิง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  ยื้อจัง เคลิน ซูม ปุ้งอ้าว เต็มเต็ม เออ เอื้อ มอโดไคเซอร์ เคทลิน เอาจาวานแทน เอาหมอดแทน สองตัวนี้ขายทิ้ง เฮ้อเฮ้อเฮ้อ มีบิดแข็งด้วย บ๊ายบาย แลกกัน เขาเป็นคอมแล้วอ่ะ รีเบล เออ จาวาน เออ ไปแข้ง เออ <laughs> ว้าว ยิงเลเซอร์ เราก็มี แต่ว่าเรายังไม่ชนะ หืม เทียร์หมดเลย ตัวแพงๆ เอสเลียว แย่งตัวมา มอดสองดาว ใส่ฟอร์เซนฮาร์ดให้ก่อนเลย รับไป คอม Dark Star มีความสามารถคือ เมื่อ Dark Star ตาย Dark Star ที่เหลือ และเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้จะได้รับ damage กายภาพ สามารถซ้อนทับ stack และส่งต่อไปเรื่อยๆ อันเนี้ยคนที่อยู่เป็นคนสุดท้ายอ่ะ damage จะเยอะมากๆเลย ต้องภาวนาว่าเป็นจิน แต่ในความเป็นจริง จินไม่ได้ยืนอยู่เป็นคนสุดท้ายจ้ะ โดนล้วง โดนดึง โดนซีซี ตาย อ้อ แล้วก็สำหรับ unit นะจะมี สาม กับ หก unit สาม unit จะเพิ่ม damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ หก unit แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ค่อนข้างเยอะนะ ลักมา เคทลิน เราอัพเลเวลอย่างรวดเร็วเพื่อไปหาจิน ตอนนี้เราเลเวลห้าแล้ว รีบอัพมาก ตังตึงไม่เก็บเลย แล้วค่อยมาเก็บ ให้ได้จินก่อน โย่ ลักโดนล้วง โอ้เคทลินยิงอยู่ ว้าว ข้างหลังเคทลิน เคทลิน ตูม ตูมระยะประชิด <laughs> คำว่า บึดจำบึดจำบึด ได้กรอบึดจำบึดจำบึดจำบึดเทียอีกแล้วเหรอ มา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  บอแบ เฮ้ย ผีหลอก จิน เปลี่ยนเลย สอง sniper มันจะหลอกให้เราตายใจเว้ย มาก่อนตัวหนึ่ง แล้วก็ไม่มาอีกเลย อัพเลเวลให้ไวเหมือนเดิม สองโคโน บิดแข้ง
The time of man has come to an end.
สลับ ที่กันดิ sniper จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของทุกๆช่องระยะห่างจากเป้าหมาย ก็คือยิ่งเรายืนไกลจากเป้าหมายเท่าไหร่ แล้วก็จะยิงแรงมากขึ้นเท่านั้น แนะนำนะ ถ้าอยากไกลๆก็คือ สองมุมซ้ายขวาเลย คนละมุม แต่ถ้าจะเอาแบบ safe safe damage น้อยลงหน่อยนิดนึง ก็คือหาคนมายืนประกบข้างๆ ให้เขาช่วยแชร์รับ damage หน่อย มาดูเพื่อนซิ อุ๊ย คาซ่า โอ้ เอาเฮ เจอวูคองด้วย เอาวูคองแทงแข็ง ได้แวนการ์ด นี่หมดเราจะได้ตัวถึกขึ้น ตังบอแบและคงคาอยู่เวลนี้สักพัก ยาวๆ แต่ถ้าชนะรัวๆก็จะได้เก็บตังไปอัพเลเวลเจ็ด ตามหาจินต่อ เอ้า เคทลินไปแล้ว ไม่เป็นไร จินยิงอยู่ จิน จินหนึ่งดาว ไม่มีของด้วย ยิ่งยืนอยู่คนท้ายๆจะยิ่งโหดนะจ๊ะ ยิงยิงยิง โป้ง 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 ยังรอดไป เก็บตังค์ก่อน โมโดไคเซอร์ เรียกหมดหรือโมโดไคเซอร์เดียววะ หมดแล้วกันง่ายๆ เอาแค่สองตัวพอ ถ้าสี่ตัวจะเกินสล็อต เพราะว่าเราจะเก็บหก Dark Star ห้า โป้ง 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 โอ้โห ยิงแท้ง <laughs> ยัง ยัง ยังไม่เข้า โอเค ตายแล้ว นี่ โป้ง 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 เอ้ยเอ้ย ดอท ดอท เอ้ย <laughs> เย้ สงสัยต้องใส่ของให้หมดแล้วแบบนี้ มีคาถาเวทอยู่อันหนึ่ง สองอัน ขึ้นเป็นโมเลโล Dark Star ชาโค เอาไปเลย โมเลโล ชาโค สองตัวนี้ไม่เอา ได้หนึ่ง ไม่มี อยากได้หมวดสามดาวนะ เพราะว่าเขาจะได้ยื้อให้เพื่อนได้หน่อย จินกับเชดลินยิงฟรีข้างหลัง damage หนักๆ แต่มาไกลแล้วอ่ะ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอ้ย ดูดิ ดูจินดิ โป้ง ไม่มีของหนึ่งดาว <laughs> โอ้ย ไม่มีตัวเลยเนอะ อัพเลเวลต่อ เฮ้ย กดเกิน มันเบิ้ลน่ะ เสียตังค์ฟรีเลย เนี่ย ไม่งั้นไม่ต้องขายตัวหรอก ไอ้แป้นพิมพ์บ้าเอ้ย ลาก่อน
Now we prove our courage.
เลเวลเจ็ด คราวนี้แหละ เราต้องหาจินให้เจอ เราเจอจินตอนเนี้ย เจ็ด แปด เก้า เฮ้ย ไอเรียสองดาว โห นาย ไวจังอะ เราคนเยอะกว่า เออ ลิงสวยมาก ดูท่านหมดด้วย รับเท้าอยู่ ทุบเกราะ ทุบเกราะ ปงปงปง ปังปังปัง ทุบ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 
End of the timeline, punk.
เยอะเอาไว้ อะไรวะเนี่ย ขอของให้จีนหน่อยดิ คุณหงิดแล้วนะ เออ อู้ ไอ อี มาอีกแล้ว ใจแอนเบล ชิ้นแรก ไอ อี ต่อไป อ่า จัสติส กำหมัดแล้วนะ เออ เหมือนคนเล่นเนี่ย กำหมัดแล้วนะ เลดบัฟแมว ฟอเซนฮาร์ด ล็อกเก็ต ขาดใครวะ โอ้ จาวาน อยู่ตรงนี้เอง ดักสตาร์หนึ่งดาว ทั้งทีม เอ้ย ยกเว้นหมด โอ้ย จินโดนล่วงอ่ะ ไม่ อย่าแพ้นะ อย่าพึ่ง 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 เก็บตังค์ก่อน อ่า สุดยอด ท่านหมด ชาบู ชาบู ท่านหมด เจอ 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 รัก ชาโค สองดาว โอ้ ชาโคคนที่สองแล้ว หมด จาวาน ไม่น่าเชื่อ ทีมเราหนึ่งดาวโคตรเยอะเลยชนะแปดรอบรวดเอาอาจเจออันที่เราสองด้วย ยิงมัน ยิงมัน โป้ง เอ้ย โดนไหม โดนปิดตา โดนตาบอด โอ้โห บัสเตอร์ โป้ง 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 ว้าย มันมีจินด้วยอ่ะ ซีตัวเรามา เห็นไหม บอกแล้วไอ้จินเนี่ย มันร้าย มันมาแค่ตัวเดียว ดูจินข้างนู้นในสองดาวแล้ว หก Dark Star ไม่หวังและจินสามดาว สองดาวก็รู้แล้วตอนนี้ สวัสดี <laughs> จิน สามทีม สุดยอดไปเลยครับ โป้ง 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 กระสุนใคร โป้ง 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 นี่ เนาะเนาะเน้นเน้นนะ ดูลาดราวไว้ก่อน คงไม่ได้สินะ บี เอฟ อืม ธนูล่ะ ธนู ขอธนู ธนู เวท ไม่เอาก็ได้ เหลือตะหลิวก็ตะหลิวนี่แหละ เก็บไว้ก่อนตะหลิว เก็บไว้ในใจ ท่านหมด ใกล้แล้ว อีกนิดนึง นี่อะไรเนี่ย Star Guardian แอสด้วย โอ้ หายไปหนึ่งคน โอ้ย อย่าพึ่ง <laughs> จินหายไปเลย อ้ายบายบาย เจ้าวานสองดาว นี่เราไล่เก็บสองดาวเรื่อยๆ เกราะกับตะหลิวเป็นรีเบล อันนี้โปรเทคเตอร์ จาวานก็โปรเทคเตอร์ อืม ให้ท่านหมดได้ หมดสามดาว โห ทีมนี้เหลืองอลาม ยิงมัน ยิงมัน ป้าง เฮ้ย เอ้ย แบะ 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 <laughs> ทำไมมันเท่จังวะดาเลียส ของแค่ชิ้นเดียวเอง เฉาะทุกคนหัวแบะหมดเลย หมูคอง
Been waiting for this.
ขอของให้จินหน่อยครับ หนึ่งดาว จินต้องการของ โอ้ได้เป็นโก ของหน่อย ได้โก โกอย่างเดียวเลยอะ อัพเลเวลต่อแม่ง ลงไปวูคอง จิน อยู่ที่ไหน จิน เฮ้ย ท่านหมด อีกหนึ่งตัวเท่านั้น ท่านหมด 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 ชาบู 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 ท่านหมด ท่านหมด ท่านหมดสามดาว ลักสองดาว ใส่ให้เลย โปรเทคเตอร์ นี่ ลงมา ให้เขาตีหมด จะได้ยืนไกลๆ ไอ้คาซิกเนี่ย คาซิก อุ้ย แข็งสุดใจ damage ก็โหด ว้าว เผื่อไว้ เผื่อทีมขาดซีซี เผื่อสู้ไม่ได้ จินเอ้ย อยู่ที่ไหนเนาะ คนนี้จะแพ้แล้ว ขอจิน เอาจินมา โอ้ ลิงปัน มุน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 ลิงเวทด้วย ข้ามัน เอาจินมา เอาจินมา ขอจิน เออ
Dust. All things are possible.
ดูชี้ เฮ้ย ดาเลียอยู่ตรงนี้ว่ะ เจ็บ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 มาข้างนี้ หาจิน เอ้ย จิน S H แทน อีกทีดีไหมเอาอีกที วูคองสองดาว เอ้ย ไม่ทันน่ะ เอาวันนี้ไม่เอาละ เอาแบบนี้แหละ โคโน มิดฟู โอ้เต็มเต็มวูคองลงไปแล้ววูคองหมุนแป๊บเดียว เอ้ย เอ้ยอย่า
From your dust,
มันต้องเป็นวูคองดิ
all things are possible.
สองสอง อืม คุณโซ ไปหมดเลย ไปหมดเลย มันมีอันเดียวอ่ะที่น่าเอานะ ไอเนี่ย เพราะว่ามันมี Infiltrator อยู่ทีมหนึ่ง มี sniper ด้วย ก็ได้อยู่ แต่ไม่ค่อยเหมาะกับจินเท่าไหร่ หาจินกันเตอร์ จิน ตัวเดียวเอง ใส่ไปเลย เอาให้ลิง พอเส้นฮาร์ด จะทีมเวทอ่ะ โอ้จิน เอ้ยเซนด้า อ้าว เก็บอินตาย อย่า อย่ายอมแพ้ท่านหมด ทุบ หวด ฟาด
Have hope.
โอ้ยตบเรียงตัว เอ้ย ตายเลย โอ้ ของจริง ไม่เอาละเทส วูคอง
Been waiting for this.
วูคอง
Been waiting for this.
รัก
The stars conspire against you.
จินสองดาวสักทีเถอะ เฮ้ย คราวนี้เจอกับทีมรีเบล มีลูลูด้วย เอาดิ จินสองดาวแล้ว ปัง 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 โอ้ยมึน ปัง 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 เนี่ย พอสองดาวแล้วมันจะโหด ไง
Gotta die sometime.
ฮ่าฮ่ารีบใส่ของไปหน่อย อดเลยจิน ให้ชาโก้ก็ได้ อ้าว ตายสิครับ รออะไร มันเป็นสิ่งจินวะ ไม่สิ่งคำว่า ดาร์คสตาร์ บี สอง ดาเลียด ขอบคุณครับ
The stars conspire against you.
รัก ใส่ของให้กับชาโค คือตอนนั้นเราสิ้นหวังไงแบบจินไม่สองดาวแล้วใส่ๆไม่เถอะ พอสองดาวปุ๊บจบเลย เฮ้ยทำไมจินนั้น ใส่ Rapid Fire ได้วะ คือมันยิงไกลมากเลยนะจินอะ โอ้ยโดนสาบ เอ้ย ท่านหมดโอ้โหขนาดท่านหมดยังตาย ไอชาโคตัวนี้ สามดาว ส่องก่อน ต้องให้ลิงมานี่ ชาโคไปล้วงจิน ชาโคฆ่าจาวาน ลิงเข้าไปปั่น ชาโคเข้าไปฆ่าจิน ตื่นเต้ว Dark Star versus Dark Star กระโดดเข้ามาชาโค มาฆ่าจาวาน จุบจุบจุบ เออ จินยิงแล้ว ปัง โดนลักล็อกอีกอุ้ย ปังโอ้โห โดนลู่สาบ จินยิง ยิงโอ้ไม่ไหว ติดไอ้ลู่ เออ อัพเลเวลดิ เวลเก้าไปเลยนี่ ย้าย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  เมื่อกี้ลู่มันสาบใช่ไหมเราก็ต้อง ให้จินมาอยู่ตรงนี้ มาเจอชาโค ประมาณนี้ เขาไม่ย้าย ขาม่าโดนฆ่า แล้วจินฆ่าชาโคได้ไหม จินฆ่าชาโค โอ้โดนชาโคฆ่า หมดหมดหมดท่านหมดท่านหมดท่านหมดโดนสาบท่านหมดแล้วเข้าทุบเกราะทุบเกราะปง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  นี่ไง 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 ยังเหลือท่านหมดโอ้โหไม่ตายด้วย เอาอะไรเพื่อน เราเอา Frozen Heart อัดเข้าไป ยื้อเหมือนเดิมใส่ให้เขามา คาถาเวทให้ลัก เพื่อนเอาต้านเวทมา น่าจะผสมให้กับลูลู บุคของสองดาว ดาบลม นั่นไง จะเอ ล ยแวบ ไอ้ชาโคมาแล้ว จินฆ่าชาโค โอ้ ท่านหมดท่านหมดท่านหมดความหวังของหมู่บ้าน ทุบ มวด ทุบ ทุบเหลือชาโค ทุบเอ จี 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 ดับเบิลยู พี ค่ะ จบแล้ว เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดมากเลยนะ Dark Star versus Dark Star ไม่คิดว่าจะเจอ comp เดียวกันน่ะ สองอันดับสุดท้าย <laughs> โอเค ใครที่ชอบ Dark Star นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และอยากให้เล่น comp อะไร ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมจ้า สำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บาย